สวัสดีค่ะ คราวที่แล้วเราก็เฉลยแบบฝึกหัดที่ให้ทำเรื่องลิมิตของฟังก์ชันไปแล้วนะคะ แต่ว่ามีข้อที่ครูบอกว่าเราหาลิมิตไม่ได้ ก็คือข้อ หก ข้อ เก้า ข้อ สิบ และข้อ สิบเอ็ด นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิธีการหาลิมิตอย่างแท้จริงกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนวิธีการหาลิมิต เรามาทำความเข้าใจเรื่องฟังก์ชันกันก่อนนะคะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลังสอง ลบสิบหก หารด้วย x ลบสี่ อย่างนี้นะคะ เป็นฟังก์ชัน f แล้วถ้าเราแทนค่า f สี่ เหมือนในการบ้านเราเลยค่ะ คือตรงไหนเป็น x แทนด้วยสี่ กลายเป็นสี่กำลังสอง ลบสิบหก หารด้วยสี่ ลบสี่ อันนี้ผลลัพธ์เราก็ทราบแล้วนะคะ สี่กำลังสองก็สิบหกลบสิบหกได้ศูนย์ ตัวหารสี่ลบสี่ก็ศูนย์เหมือนกัน ฟังก์ชันนี้เราจึงบอกว่าเป็นฟังก์ชันที่หาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ที่ x เท่ากับสี่ค่ะ แต่ว่าในทางลิมิตเนี่ย ที่เหมือนตัวอย่างที่เราทำแบบฝึกหัดไปอะนะคะ เราเจอแบบนี้ปุ๊บเราก็บอกลิมิตหาค่าไม่ได้ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ลิมิตของ f(x) ตัวเดียวกันก็คือ x กำลังสอง ลบสิบหก ส่วนด้วย x ลบสี่ เมื่อ x เข้าใกล้สี่ คำว่าเข้าใกล้ของลิมิตนี่มันคือแค่เข้าใกล้แต่ยังไม่ถึงสี่ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาสี่แทนเข้าไปแล้วหาค่าไม่ได้นั่น จึงไม่ใช่นิยามของลิมิตนะคะ ในความเป็นจริง ลิมิตอนุโลมให้จัดรูป จัดรูปได้ ก่อนหาลิมิต ถ้าเป็นฟังก์ชัน ตอนที่เป็นฟังก์ชันไม่ยอมให้จัดรูปนะคะ ถ้าเราจัดรูปฟังก์ชัน จะถือว่าเป็นคนละฟังก์ชันกัน เพราะฉะนั้นเขาต้องการที่ f(x) เป็นสี่ เราก็ต้องแทนสี่เข้าไปเลยในฟังก์ชัน แต่ถ้าในเรื่องลิมิตคำว่าเข้าใกล้ ก็คือแค่เข้าใกล้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจึงอนุญาตให้จัดรูปฟังก์ชันนี้ก่อนได้ แล้วค่อยหาลิมิตนะคะ การจัดรูป การจัดรูป อ่า x กำลังสอง ลบสิบหก ส่วน x ลบสี่ การจะจัดรูปเราจะใช้ความรู้เรื่องผลต่างกำลังสอง ผลต่างกำลังสองถ้าใครนึกไม่ออกนะคะ ครูบอกสูตรเลย หน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสอง เท่ากับ แยกได้เป็นสองวงเล็บคือ หน้าลบหลัง คูณด้วยหน้า บวกหลัง สูตรบางสูตรอาจจะเป็น A B อะไรก็แล้วแต่ แต่ครูว่าการใช้หน้ากับหลังมันจะสื่อความหมายได้ดีกว่านะคะ เวลาเราเจอปุ๊บเราก็หน้าหลังหน้าหลังหน้าเป็นใครหลังเป็นใคร อันนี้มันก็จะง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวนี้ค่ะ ใช้ผลต่างกำลังสองตัวบนนี่ ตอนนี้เป็น x กำลังสองเป็นหน้ากำลังสองแล้ว ตัวหลังสิบหกทำให้เป็นใครกำลังสองคะ จัดรูปเนาะ x กำลังสองเป็นกำลังสองอยู่แล้วใช้เลย สิบหกก็คือสี่กำลังสองค่ะ แล้วก็หารด้วย x ลบสี่ เวลาจัดรูปอ่ะต้องเอามาให้ครบทุกตัวเหมือนโจทย์เลย อย่าไปแยกจัดนะคะ เสร็จแล้ว ด้านบนเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแล้วค่ะ เราแยกได้เป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง x ลบสี่ คูณด้วย x บวกสี่ แล้วตัวส่วนเราก็คือ x ลบสี่ ทีนี้ ตัวที่หน้าตาเหมือนกันก็คือ x ลบสี่ทั้งบนทั้งล่างเราตัดออกค่ะเหลือหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังก์ชัน x กำลังสอง ลบสิบหก แล้วหารด้วย x ลบสี่ จัดรูปได้ใหม่เหลือแค่ x บวกสี่ อันนี้คือเป็นรูปฟังก์ชันหน้าตาใหม่ อนุโลมให้ใช้ในลิมิตเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะหาค่าลิมิต ของ x กำลังสอง ลบสิบหก หารด้วย x ลบสี่ เมื่อ x เข้าใกล้สี่ เราจึงไม่หาตัวนี้โดยตรงๆนะคะ เราก็จะไปหาตัวที่เราจัดรูปแล้ว เป็น x บวกสี่ เมื่อ x เข้าใกล้สี่ ทีนี้พอเราแทนค่า x ด้วยสี่เข้าไปก็คือเป็นสี่บวกสี่ เราเลยตอบแปด ลิมิตข้อนี้จึงหาได้ตอบแปดค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่าง แล้วข้อที่เราหาไม่ได้ในครั้งที่แล้ว เราจะมาใช้วิธีเดียวกันนี้ แล้วช่วยกันหานะคะ มาดูข้อหกกันค่ะ ข้อหกว่าไง ลิมิต x กำลังสองลบยี่สิบห้าส่วน x บวกห้า เราลองแทนแล้วเอาลบห้าแทนเข้าไปตัวล่างกลายเป็นศูนย์ ที่เราตอบในการบ้านถูกไหมคะ วันนี้เรามาใช้ทฤษฎีลิมิตกัน เราจัดรูปค่ะ วิธีทำ จัดรูปก่อนใส่ลิมิต เอา x กำลังสอง ลบยี่สิบห้า ส่วน x บวกห้า x กำลังสองและยี่สิบห้าเป็นใครกำลังสองคะ ห้ากำลังสอง ส่วนด้วย x บวกห้า อย่างนี้ค่ะ กลายเป็นหน้าตาเป็นเหมือน หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแล้วเนาะ ก็จะได้เป็นหน้า ลบหลัง คูณกับหน้า บวกหลัง อย่างนี้ค่ะ แล้วก็หารด้วย x บวกห้า ตัวไหนเหมือนกันตัดเลยค่ะ ใช่ไหม ได้หนึ่ง ได้หนึ่ง เสร็จแล้วจากรูปเดิมก็จะเหลือแค่ x ลบห้า ทีนี้แทนค่าไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะคะ เราใส่ลิมิตเลยลูก ขอสวยนิดนึง ไม่รู้สวยเปล่า x กำลังสอง ลบยี่สิบห้า ส่วน x บวกห้า เมื่อ x เข้าใกล้ลบห้า เท่ากับ ลิมิต แทนที่จะแทนค่าเข้าไปไม่แทน ใช้ตัวนี้แทน ตัวที่เราปรับรูปแล้ว ก็แทนค่าลบห้า ลบห้า ก็ตอบลบสิบ ข้อหกนี้ตอบลบสิบนะคะ ไปดูข้อถัดไป ข้อเก้าเนาะ อ่ะ มาตัวนี้ลูก ตรงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวล่างหนูมองไม่ออกว่า ว่า เอ่อ ตัวนี้จะแยกเป็นใคร ใครเยอะกว่ากัน ใครน้อยกว่ากันอันนี้นะคะ เอาละ วิธีทำ ใครยกกำลังสองเราได้ x root x กำลังสอง เท่ากับ x ลูก เอากำลังสองเข้าไปปุ๊บ x กำลังสองก็ดึง x ออกมาได้ตัวหนึ่งแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีแรกของเราก็คืออย่างนี้ค่ะ เอา เอาวิธีที่ครูว่านี่แหละ เขียนตัวล่างให้เป็นกำลังสองให้ได้ หนึ่ง ลบ root x หารด้วย หนึ่ง ลบ x เท่ากับ หนึ่ง ลบ root x หารด้วย หนึ่ง กำลังสอง ลบ root x กำลังสอง เนี่ยค่ะ x ตัวเนี้ยเท่ากับ root x กำลังสอง ทีนี้ข้างบนเป็นหนึ่งลบ root x ส่วนตัวล่างหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองกลายเป็น หน้าลบหลัง คูณด้วยหน้าบวกหลัง อันนี้นะคะใช้สูตรผลต่างกำลังสอง ตัวนี้ตัดกันค่ะ กลายเป็นว่าเหลือข้างบนน่ะเหลือแค่ตัวนี้หายไปแล้วนะคะ ตัดไปแล้วทั้งวงเล็บเลย เหลือแค่หนึ่งหารด้วยหนึ่งบวก root x ทีนี้แทนค่า x ด้วยหนึ่งก็ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ ตัวล่างก็จะได้เป็นสอง เพราะฉะนั้นเรามาต่อเลยนะคะ ลิมิตของหนึ่งลบ root x หารด้วยหนึ่งลบ x เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งไม่แทนค่าเลยค่ะ ใช้ตัวแทนหนึ่งส่วนหนึ่งบวก root x เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทีนี้แทนค่านะคะ กลายเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งบวก root หนึ่งตรงไหนเป็น x แทนด้วยหนึ่งเลยนะคะ ตอนที่เราแทนค่าแล้วลิมิตก็ต้องหายไปอย่ามาเขียนลิมิตไว้อีกนะคะหนึ่งหารด้วยหนึ่งใครยกกำลังสองได้หนึ่งก็คือหนึ่งนั่นเองก็เลยบวกหนึ่งตอบเป็นเศษหนึ่งส่วนสองค่ะ เสร็จแล้วค่ะลิมิตข้อเก้าหาได้เนาะเอาล่ะข้อสิบข้อสิบหน้าตาแบบนี้มองคร่าวๆค่ะเก้านี่ก็คือสามกำลังสอง x นี่ก็คือเหมือนข้อเมื่อกี้เลยกลายเป็น root x กำลังสองวิธีทำจัดรูปนะคะ เอาตัวนี้มาจัดรูปก็คือสามลบ root x เอาไว้เหมือนเดิม เราจัดรูปตัวล่างค่ะเก้าก็คือสามกำลังสองลบ root x กำลังสองหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองสามลบ root x ด้านบนไม่เปลี่ยนนะคะ แต่ตัวล่างก็คือหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง หน้าคือสามค่ะ ลบหลังคือ root x แล้วก็หน้าบวกหลังก็คือสามบวก root x ตัวล่างตัวนี้นะคะ กลายมาเป็นตัวนี้นะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยสามลบ root x หน้าตาเหมือนกันเลยตัดเลยค่ะเหลือหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็ได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้เหลือเศษหนึ่งส่วนสามบวก root x ทีนี้เราลองมาแทนค่า เก้า อะไรลงไปเป็นเครื่องหมายบวกตรงเนี้ย ยังไงตัวล่างไม่เป็นศูนย์อยู่แล้ว เราเลยหาค่าลิมิตของ สาม ลบ root x ส่วน เก้า ลบ x เมื่อ x เข้าใกล้ เก้า เท่ากับลิมิตของตัวแทนค่ะ หนึ่ง ส่วน สาม บวก root x เมื่อ x เข้าใกล้ เก้า เท่ากับเศษหนึ่งส่วน สาม บวก root เก้า เท่ากับเศษหนึ่งส่วน สาม บวก ใครยกกำลังสองได้ เก้า ก็คือ สาม ตอบ หนึ่งส่วนหก ค่ะ อันนี้คือค่าของลิมิต แต่ว่าถ้าเกิดหา f เก้า หนูต้องแทน เก้า เข้าไปในฟังก์ชันนี้อย่างเดียวเท่านั้นห้ามจัดรูป ก็จะกลายเป็น สาม ลบ root เก้า ส่วน เก้า ลบ เก้า ก็จะได้เป็น สาม ลบ สาม ส่วน เก้า ลบ เก้า ได้เป็น ศูนย์ ส่วน ศูนย์ อันนี้ค่าฟังก์ชันนะคะ หาไม่ได้ แต่ถ้าค่าลิมิตเนี่ยจะตอบ หนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนหก นะคะ มาดูข้อ สิบเอ็ด นะคะ ข้อ สิบเอ็ด จะดูยากนิดหนึ่งเนาะ อันนี้นะคะ มองตัวนี้เป็นเลขตัวเดียว เลขตัวเดียวก็คือเป็น เป็น เอ่อ x บวกสามเนี่ยถือว่าเป็นตัวตัวเดียว ตอนนี้เนี่ยถ้าเราแยกตัวเนี้ยมันก็จะไม่ได้หน้าตาเหมือนตัวบน เพราะฉะนั้นเราจะเอา ตอนนี้เรามี สอง ลบ รูทนี้อยู่ เราจะเอา สอง บวก รูทเนี้ยมาคูณ เพื่อให้ได้เป็นหน้ากำลัง หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง แล้วเราจะจับให้มันขึ้นมาเป็นกำลังสอง มาลองดูวิธีทำดูนะคะ วิธีทำ แทนที่จะแยกออกมาทำเป็นกำลังสองแล้วแยกออก ทีนี้เราหาตัวมาคูณให้มันได้กำลังสองแทน เพราะรูทนี้จะได้หายไปนะคะ วิธีทำก็คือเรามี สอง ลบ รูท x บวกสาม หารด้วย x ลบหนึ่ง หาตัวมาคูณ ตัวที่มาคูณแล้วค่าของมันจะแตะไม่ไม่เปลี่ยนไปก็คือเลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นแต่แทนที่เราจะเอาหนึ่งมาคูณเราเอาตัวนี้ค่ะ สอง บวก รูท x บวกสาม หน้าตาเหมือนกันเลยนะ แต่เป็นหน้าลบหลัง อันนี้เป็นหน้าบวกหลัง แต่ถ้าจะให้กลายเป็นหนึ่งก็คือต้องคูณด้วยตัวเดียวกันนะคะ เนี่ยบนกับล่างหน้าตาเหมือนกันเลยตัดกันจะได้หนึ่ง เราเหมือนเอาก้อนเนี้ยกลมๆเนี้ยมา เหมือนกับเอาหนึ่งอะมาคูณ เพราะฉะนั้นค่าของมันตรงนี้จะไม่แตกต่าง หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าตอนนี้ สอง ลบ root x บวกคูณด้วย สอง บวก root x แล้วก็ x ลบหนึ่งคูณด้วย สอง บวก root x บวกสาม ตัวนี้นะคะ หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง กลายเป็นหน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสอง แล้วก็หารด้วย x ลบหนึ่ง คูณด้วยสองบวก root x บวกสามอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วจะช่วยอะไรได้อะสองกำลังสองใส่สี่เลยค่ะ ลบ ตัวนี้ค่ะ เป็น root แล้วยกกำลังสองกลายเป็นว่าเอาตัวข้างในออกมาเลยค่ะ x บวกสามอย่างนี้นะคะ แล้วก็หารด้วย x ลบหนึ่ง แล้วก็สองบวก อันนี้ไม่ต้องคูณเข้าไปให้ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเราหาวิธีตัดมัน อ่ะ พอได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ย อันนี้ก็จะเท่ากับ เอาลบคูณเข้าไปในวงเล็บ กลายเป็นสี่ ลบ x ลบสาม อย่างนี้นะคะ แล้วก็เป็น x ลบหนึ่ง คูณด้วยสองบวก root x บวกสามอย่างนี้นะคะ ไปทำต่อ สี่ลบ x ลบสาม สี่ลบสามก็เหลือหนึ่ง กลายเป็นหนึ่งลบ x ตัวบนนะคะ แล้วก็หารด้วย x ลบหนึ่ง คูณด้วยสองบวก root x บวกสาม ทีนี้ค่ะ เราจะตัดตัวนี้มันตัดไม่ได้ หน้าตามันไม่เหมือนกัน ครูเลยจัดตัวบนให้ดึงลบออกมาจากวงเล็บ เดี๋ยวคูณกลับเข้าไปก็จะได้เท่าเดิมคือหนึ่งลบ x เหมือนเดิม หนึ่งตรงนี้เป็นบวกดึงลบออกมากลายเป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่ง x ดึงลบออกมากลายเป็นบวก x อันนี้ครูทำทีละขั้นนะคะ ดูนะพอเราคูณกลับเข้าไปอะค่าข้างบนเหมือนเดิมเลย x ลบหนึ่ง คูณสองบวก root x บวกสามนะคะ อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้ว ตัวลบตัวเนี้ยสลับที่ x กับลบหนึ่งกลายเป็น ลบ วงเล็บ x ลบหนึ่ง แล้วก็หารด้วย x ลบหนึ่ง คูณด้วยสองบวก root x บวกสาม ตัวนี้ตัดกันได้แล้วค่ะ หน้าตาเหมือนกัน แต่ยังต้องเหลือลบหนึ่งนะ กลายเป็นลบหนึ่งส่วนสองบวก root x บวกสาม ทีนี้เราแทนค่าในลิมิตก็จะหาได้แล้วค่ะ เราจะหาลิมิตของ สองลบ root x ข้อนี้จะยากกว่าข้ออื่นๆนะคะ แต่ว่าก็ไม่ยากเกินทำความเข้าใจ ถ้าดูไม่ทันนะคะ หนูไปรีดูใหม่นะคะ ย้อนดูใหม่นะคะ เท่ากับ แทนที่จะหาลิมิตของโจทย์ เราก็เปลี่ยนเป็นลิมิตของอะไรนะคะ ลบหนึ่งส่วนลบต้องอยู่ด้วยนะอย่าลืม สองบวก root x บวกสาม เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่ง แทนค่าหนึ่งเข้าไปเลยค่ะ กลายเป็นลบหนึ่งส่วนสองบวก root หนึ่งบวกสาม ก็ได้เป็นลบหนึ่งส่วนสองบวก root สี่ เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองบวกสอง ตอบลบหนึ่งส่วนสี่ เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่เราหาค่าไม่ได้ ก็จะต้องทำแบบนี้ แล้วทีนี้ก็ถ้าทำแล้วหาวิธีแล้วยังไงก็ยังเป็นศูนย์อยู่หรืออะไรเงี้ย ก็ต้องยอมตอบอะค่ะว่าลิมิตไม่มี แต่ข้อที่เราทำมาในการบ้านครั้งที่แล้วเนี่ยลิมิตมีทุกข้อเลยนะคะ ข้อ หก ข้อ เก้า ข้อ สิบ ข้อ สิบเอ็ด ของเราหาได้โดยการจัดรูปฟังก์ชัน แล้วค่อยหาลิมิตอีกที แต่อย่างข้อเนี้ยถ้าหา f หนึ่งเนี่ย หนูก็ต้องแทนค่าเข้าไปเลยเลยสองลบรูทหนึ่งบวกสามหารด้วยหนึ่งลบหนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่งลบรูทสี่ส่วนหนึ่งลบหนึ่งก็คือศูนย์ก็เท่ากับหนึ่งลบสองส่วนศูนย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอบหาค่าไม่ได้ ถ้าฟังก์ชันเฉยๆเนี่ยห้ามปรับรูป ต้องหาเลยก็คือแทนค่าเลย หาไม่ได้ก็ตอบว่าหาไม่ได้ แต่ว่าลิมิตเนี่ยยอมให้ปรับรูปได้ เอาแล้วนะคะ ลองดูนะคะ เอาไปปรับใช้ดูนะคะ อ่า งั้นวันนี้เฉลยไว้แค่นี้ก่อนค่ะ